Ten Hag ไม่โดนปลดว่ะ มาอาร์มี่ปลดเอง ไป Ten Hag ออกไป ไหนวะ นี่มาเดชองมา เดชองมาสไตล์เดียวกันไม่ต้องเปลี่ยนแรดฟอร์ดขยับมานี่หน่อย เออ เอาเซิร์กซีนะหน้าเป้า หน้าเป้าเซิร์กซีเป็นสูงใหญ่พักบอลได้ดีสูงร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะ หลังก็แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลิซันโดมาร์ติเนสผู้รักษาประตูโอนาน่าแล้วก็ The GOAT แอนโทนีสำรองก็ประมาณนี้ก่อนเลยสำรองประมาณนี้นี่ขอเดวิดแบ็คแคมมาหนึ่งตัวด้วย แล้วก็แม็กโทมิเนถึงจะไปแล้วก็เถอะ <laughs> มา
Now it's Gullit.
มาเริ่มเกมไอ
Now it's Batistuta.
วันบิสก้าตัดได้คอบี้เมนู
Manchester United needed that.
ไหลมาเดวิดแบ็ค แคม
They really needed it.
เซิร์กซีใช้ความ ใหญ่บังไว้
Oh, that's brilliantly defended, though.
เดวิดแบ็คแคมทำไง
It looked destined for a goal.
เปิดหลอดม่วงแม็กโทมิเน่เรียบร้อยเป็น Fox in the box นะตอดอย่างนี้ดีมากๆ Fox in the box
Scored!
เกมนี้เจอสายโมงนะครับเขาทุ่มมาทางขวา
Griezmann.
ยังไงเราสกัดได้เข้าทางเขารู้สึกว่าเบนไว้ไหมเบนไว้ นี่เบนไว้มาแล้ว
Oh, that's such a good run.
เปิดโคเลอร์จะมงหืวาลาน
More of that, please. And he's taking no chances there.
วาลาน ไว้ใจได้นะเรื่องลูก มง แล้วก็ตัดบอลได้แทงยาวไปที่แม็กโทมิ
Shaw deals with that comfortably.
เน่มา
And the break is on.
ฮอยลุนเดวิดเบคแคม
Now it's Beckham.
ยังไงติดโอ้โหแทงติดว่ะ
Couldn't quite squeeze that one through.
อย่า pressing ไว้ pressing ไว้อืมได้
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
อยู่เดวิดเบคแคมแทงให้ฮอยลุน
The movement was good, but the pass lacked.
ฮอยลุนยังไง งัดไปให้แม็กโทมิเน่โอ้โหเรียบร้อยนี่ไงมงให้โคเลอร์ดูโคเลอร์มงทั้งเกมมงไม่ได้แม็กโทมิเน่จัดให้
He's got tall. It's in! And
ลูกต่อมาครับวาลานโยนมาให้เซิร์กซีพักบอลนะสูงใหญ่อยู่แล้ว
Mainoo.
แล้วก็เมนูแทงมาเซิร์กซีชิงกลับไปที่แอนโทนี
He's through here.
แอนโทนี the GOAT ยังไงหมุนหนึ่งทีมาเซเทิร์นเลี้ยงมาแล้วก็ปั่น
Antony. Oh, that's fabulous. He's got the shot away!
โค้งโค้งโอ้โหเรียบร้อยแอนโทนี the GOAT
Goal! Manchester United!
ไม่เหลือนะครับแอนโทนีสุด จริง
And just like that. And it's time to make it matter now.
ๆฝั่งเขาได้ เตะมุมนะครับแล้วเราก็แย่งมงมาได้นี่วันบิสก้าแย่งมงมาส่วนดีอย่างเงี้ย
And now a sudden chance to counter.
ก็ skill แย่งมงนะสำคัญมากๆสำหรับแบ็กซ้ายแบ็กขวาใส่หมดเลยนะวัน บิสก้ามงได้ไหมเดี๋ยว
Threads one in.
มีอีกให้ดู
He's picked his way through.
นี่เขาบีเมนูมา ไหลให้อีลิกเส้นเรียบร้อย
And the shot!
one touch ไอ้
They've scored!
first time shoot ไป นี่เดี๋ยวมาดูลูกนี้อีกนี่ประตูเขาโยนมา ไอ้วันบิสก้าแย่งมงได้แล้วเห็นไหม skill แย่งมงกับมงสำคัญนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยตัดบอลได้แล้ว
Looking for the runner.
แล้ววันบิสก้าเติมมา เองเลยลูกนี้แล้วก็เปิด
Oh, that was expansive and incisive.
หลอดม่วงให้แม็ก โทมิ
He's got tall.
เน่โอ้โหเรียบร้อยสอดมาอีก
And more and more and...
แล้ว แล้วลูกนี้ก็เหมือนกันเตะมุมมาวันบิดแย่งมงได้อีกแล้วเห็น ไหม
Wan-Bissaka can get it clear.
วันบิดแย่งมงได้สามลูกติดแล้วอ่ะเออจะเอาคลิปมันๆหน่อย
Manchester United can counter promptly here.
สึกได้สาระอีก แอนโทนียังไงยึกแอนโทนียึก ซ้ายขวาซ้ายขวาไป เซิร์กซี
Threads one in. Picked out brilliantly.
แล้วก็ใครว่ามองไม่เห็นเอาเข้า
For it's gone in, and it An own goal!
เฮ้ยอีลิกเซนนะจะโยนให้แรดฟอร์ด ดันเข้าซะงั้น
one nil here just before the break, and it looks as though it's going to stay that way for now.
เขาจ่าย มาติดคาซิมิ โร่แทงให้มาคัดแรดฟอร์ด
He's in here!
ยังไง หมุนอ้าว
And again, all eyes on the referee.
ฟาวดิ
It's a penalty.
ว่าไงจาน จานหัวไม่โล้นนะในคอมอะแรดฟอร์ดเล็งแมงซ้ายยังไงยิงเรียบร้อยไม่เหลือครับ
If you like, and they're running away with threatening.
จานหัวไม่โล้นนะใน คอมอะมีมันมีหลายร่างกรรมการมีหลายตัวฝั่งนี้โยนมาแล้วก็อีลิกเซนมงอันนี้
Not the best distribution from the keeper.
ไม่มีแย่งมงนะแต่ว่า
Two added The message is clear.
เล่นแมนยูนี่ แย่งมงได้หลายลูกอยู่เหมือนกัน
None shall pass.
ตัดเกมจาก ลูกมงได้ตลอด
He's through, now is he in?
ไงเซิร์กซีรอจังหวะแล้วก็
Great shot a goal!
ด็อกเตอร์ไม่เหลือนะเป็นไงด็อกเตอร์
They are rampant!
อันนี้ด็อกเตอร์ร่างเด็กนะไม่ใช่ร่างปัจจุบันนะ
Uh, they are flying!
<laughs> มาเคลียร์ มา
Well, it would have been harder to miss.
คอป บี้เมนูยังไง
Well, he makes finishing look like a matter of fact.
ส่งให้ใคร
Why take extra touches?
เลี้ยงมาเอง เอาโดนล้างโดนล้างอื มฟาวครับอิลิกเซนเป็นคนเล่นฟรีคิกนะไหลให้วันบิสก้ายังไง
Tielemans is given away. Wan-Bissaka.
หมุนหัก หากระชากมาเปิดเองเลย
Great run on the overlap here. In towards the back.
แล้วก็มาคัดแรดฟอร์ดโอ้โหสอดมานะครับแรดฟอร์ดมี
And a header! He scores!
heading อยู่นะครับมงได้
Universal contentment.
ดีเหมือนกัน
The Emirates embraces Arsenal once more.
จังหวะนี้ ต่อเนื่องอุ้ยคาเซมิโร่ตัดได้
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
แล้วให้เซิร์กซี เซิร์กซีไม่ได้ยิงนะสังเกตนะพักบอลอย่างเดียวแล้วก็เดอะโกสแอนโทนีเหมือนเดิม
Oh, he's trying to skip past his man.
มาหมุนดิหมุนดิแอนโทนีต้องหมุนเสียดายนะหมุนเหมือนของจริงไม่ได้นะเกมนี้ก็แทงไปเซิร์กซีพักให้แอนโทนีวิ่งมาแล้วยิงโอ้โหกระโดดหลบด้วยนะเมื่อกี้เขาแย่ขามากระโดดหลบเลยนะ
Now it's Antony. Antony! He scored! Well, talk about a real rude awakening.
แอนโทนีเหลือ
Yes, thanks to that early goal, one nil the score.
ร้าย นี่ดิซันโดมาติเนสตัดได้ไป
Oh, it's a promising build-up, this.
เซิร์กซีตอกส้นมา
Plenty of really nice passing.
เมนู ไหลให้แอนโท
Shapes to shoot!
นี่โอ้โหสองลูกเกมนี้
And it's in!
อันนี้เกมสุดท้ายแล้วนะ
And there!
เกมสุดท้ายแล้วแอนโทนี่ยิงสองลูก
Confidence and composure.
แล้วเซิร์กซีตัดได้แล้วก็
So that's two now without reply.
ไปดิแอนโทนี่ไป แอนโทโอ้โห
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on in?
โดน สกัด แอนโทนี่ เอาเรื่องว่ะเกมนี้
Nowhere to go. He can run onto that.
แล้วก็ อุ้ยไม่ฟาวเว้ยลูกได้เปรียบเขาฟังเขาแล้วก็โอนาน่านะ นอนเซฟไป
Onana can pick that up.
ประตูที่ใช้เท้าดีไปโยนมาเซิร์กซีพักบอลอีกแล้วเห็นไหมตัวใหญ่เอามาพักบอลเงี้ย
They've got to be quick moving this forward.
ก็เขาถึง นิยมใช้ไอ้กุลิตกันไงนึกออกปะกุลิตตัวสูงใหญ่พักบอลแล้วกุลิตมันคือ
Eriksen.
perfect นักเตะไง ทำได้ทุกอย่าง
Oh, he's felt that, hasn't he?
อือหือแล้วนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ
Hernandez with the foul.
อันนี้เตโอไม่เกี่ยวแล้ว นะ
And he
ดูดิโอ้ไม่มีบอลเลยคนจะชัดเจตนาเจอไอ้เดอะโกสยิงไปสองลูกอะดินั่นไงชัดเจนความส่วนตัวล้วนๆนะเสียบแล้วก็ลาก่อน <laughs> แล้วหลังเปลี่ยนโค้ชคืออะไรรู้ไหมเล่นแมนยูขำๆไปหกตาแม่งชนะรวดแถมไม่เสียสักประตูโอ้โหโอนาน่า clean sheet ว่ะเหลือจะเชื่อ